ลดเหนียงฉีดแก้ม ลดเหนียงลดแก้ม ที่คลินิกหมอจะใช้บาร์บีนีโอวันนะคะ เป็น meso fat ที่หมอเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าใช้มาแล้วไม่เคยแพ้นะคะ แล้วก็อย่างที่เคยบอกหมอย้ำอีกทีนะ meso fat เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล คนไหนฉีดแล้วลด ก็ลด คนไหนฉีดแล้วไม่สะเทือนก็ไม่สะเทือน หมอไม่ได้พูดนะ มาฉีด meso fat 10 คนแล้วมันจะลด แต่หมอจะบอกแค่ว่าลองฉีดดูประมาณ 3 ขวด ถ้ารู้สึกว่า 3 ขวดไม่ลดเลยแสดงว่าเซลล์เราไม่ตอบสนอง เราไม่ควรเปลืองเงินกับ meso fat อีกต่อไป เราควรไปดูดหรือไปตัดออกนะคะ แต่บางคนแบบก็อยากฉีดไปเรื่อยๆ ก็ฉีดไปค่ะอาทิตย์ละขวด ไม่มีผลเสียอะไร เพราะ meso fat ส่วนใหญ่สกัดมาจากพืชนะคะ เป็นออร์แกนิก เป็นสารที่อยู่ในพืช มีฤทธิ์ในการลดไขมัน สลายไขมันเสร็จก็เข้าระบบน้ำเหลืองถูกกำจัดออกไปนะคะ ไม่มีอันตราย ไม่มีสะสมอะไรทั้งสิ้นนะคะ ใครอยากจะพอใจฉีดไปเรื่อยๆ แต่หมอพูดด้วยฐานะเหมือนเป็นเพื่อนน่ะ เราเสียค่า meso fat สัก 3-4 ขวดนี่หลักหมื่นแล้วนะ เราไม่คิดอยากจะเอาหลักหมื่นนั้นไปดูดให้มันแบบ ให้มันได้ดั่งใจเราหรอ ถูกไหม แต่เราก็ต้องเลือกหมอที่ดูดให้เรา ปัญหาดูดเหนียงคืออะไรรู้ไหม ส่วนใหญ่จะทิ้งรอยแผลเป็นที่หมอเห็นน่ะ มันจะมีรอยเข็มเข้าอยู่ หรือบางคนเป็นคนเป็นคีลอยด์ง่ายอ่ะ ถ้าเราไปเลือกผ่าตัดเราก็ต้องรับให้ได้ว่าเราอาจจะมีทิ้งรอยนะ